ทีเีวกันเฮซีผมข้างแรกในชีวิตของมีนาป่าไปเกือบห้าชั่วโมงเลยไปตั้งแต่ห้าโมงแรงเกือบฮอนสิบโมงกลางคืนเนาะทุกคนก่อนที่มีนาจะไปก็ได้ถามเอฟซีแล้วว่าอยากให้มีนาย้อมสีใดผลโหวตออกมานํากันสีสีจะมีสีขาวสีเขียวสีน้ำตาลแล้วก็อ่ะสีฟ้าเนาะทีแรกก็ว่าจะย้อมสีสีน้ำกันเลยแต่ว่าสีฟ้ารู้สึกว่าโบเข้ากับน้ำมีนาปะไหลก็เลยว่าตัดสีฟ้าออกเหลือแค่สามสีเนาะถ้าใครจะไปย้อมมีนาแนะนําให้เอาเม็ดหรือว่าผ้าอัดดังไปเนาะเพราะว่ากิน สีของน้องค,ค่อนข้างที่จะแหงอันนี้เจ้าของร้านก็นเอาแมสมาให้แต่ว่ามีนาโบไซเพราะว่ามีนาบอกว่ามีนาจะอัดคลิปเนาะเจ้าของร้านกับพนักง,งานก็คือโค้ดเฟนรนลี่เลยห้ายคลิปนะมันมีงานงงงงงงจนย้อมผมแล้วเลยเนาะอันนี้มีนาจะย้อมสีน้าตาลเบิดหัวเลยแล้วจะเอาสีเขียวกับสีขาวมาโตเป็นไฮไลท์เอาเนาะเดี๋ยวใช้คลิปมีนาขอมาตออคอมเมนต์น,นี้แล้วกันมีหลายหลายคนที่ถามเขามาว่ามีนาอาะย,อย้อมอยู่ห้างใดไปเห็ดผมอยูห่ห้างใดมีนาเห็ดอยูห่ห้างพระดาษแฮส่สรอนสวรรค์ของคนฮักความงามด้